เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับผม ก็ต้องขออภัยจริงที่ผมหายไปประมาณ 2 วัน จริงๆผมต้องลงนะวันพฤหัสที่ผ่านมาแต่ว่าผมไม่สามารถลงได้เพราะว่า คือ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเน็ตผมเนี่ยที่ใช้อยู่ตั้งแต่กลางเดือนมา แต่ถ้าจะให้ ระบุวันที่แน่ชัดคือ วันที่10ประมาณ 16 17นี่แหละ ก็คือได้เกิด ทำให้เน็ตผมอะไม่เสถียรเอามากๆ ไม่เสถียรเอาขนาดไหนคือ แต่ก่อนเวลาผมเล่นอะไรอะ มันจะไม่มีแบบเน็ตหายไปบางจังหวะเลย แต่อันนี้คือ มันมีหลายครั้งครับที่เน็ตหายไปบางจังหวะ ที่ตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นว่าทำไมมันเป็นสีเหลืองนี้
遊びに行くってのは
ยังถือว่า
行くことが大事なの。
มันดีนะครับ ตอนที่ตรงนี้
来てさえくれれば、あとは全部
จ้ะ
私に任せればいいよ。
ก็คือตอนนี้ ยังอยู่ที่ ยังอยู่ระดับผมใช้ว่าค่อนข้างดีดีนิดนึงแล้วกัน ก็เลยถือโอกาสรีบอัดเลยดีกว่า ไม่งั้นมาถ้ามากกว่านี้คือ ผมบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ได้อัดเลย ก็เลยรีบๆเลย แล้วก็ ตอนนี้ผมกำลัง ฟาร์มอย่างที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วว่าผมกำลังฟาร์ม ซึ่งนี่คือทีมที่2ที่ผมนั่งทำแล้วก็คือ แน่นอนทีมหลายๆคนบอกเอ้ยตัวนั้นตัวนี้ดี อันนี้คือผมหาดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมคิดว่าออกแล้วก็คือ มรณีจะก็คือทีมที่ผมตั้งเนี่ยคือมรณีจะเป็นสาย damage หลัก ส่วนไรเดนก็จะเป็น damage หลักตัวที่2ซึ่ง skill ของ skill E ก็มีประโยชน์ในที่ดาเอามา support จงหลีเอามาป้องกัน นี่แหละ เลยทำให้ณตอนนี้คือ ก็เลยได้ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเป็นไปได้ ก็ ถ้า หลังจากนี้ ถ้า เป็นไปได้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมนี้บ่อยๆ เพื่ออาร์ม artifact ซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่ครบนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ของโมเดนีผมจะใส่ artifact เป็นครบเซตแล้วแต่ว่าเอฟเฟกที่ได้ก็ทุเรศทุลังเงาะลำใหญ่มาก ก็นั่นแหละครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็ช่วยผมหน่อยนะ แต่ตอนนี้ผมคงไม่สามารถที่จะ เล่นได้ เพราะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคือผมต้องทำภารกิจให้ทำ quest ให้เสร็จก่อน มา เรานอกเรื่องกันไปไกลแล้ว เกือบ3 นาทีที่เรานอกเรื่องมา เราเข้าสู่ในเรื่องหลักกันดีกว่า มา โอ้โห อยู่กันครบทุกคนเลย
遅えぞ。
เอ้ย เจ้าช้าชะมัดเลย
へえ、偉大なる勢力
ฮะ เจ้าด่าดียังไงปล่อยให้มังกร
アハを待たせるのは大した度胸だぜ。
ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้รอสนาน
俺、さっさと土下座すんだ
ถ้าไม่รีบก้มขอโทษแล้วก็
じゃねえと。
ไม่งั้น ย
こいつのことは気にするな。
อย่าไปฟังเจ้านั่นพูดเหลวไหลเลย
俺らもさっき来たとこだ。
พวกเราก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันนั่นแหละ ไม่เชื่อ
ケニチ、
เคนจิ
それにカチーナとモアラにも
แล้วก็ มเลนีคาจิน่า
みんな来てたのか。
มากันเยอะเลยนะเนี่ย
ヤッホー。
ยูฮู
そろそろ私たちが恋しくなってたんじゃない？
เป็นไงล่ะคิดถึงพวกเราปะล่ะ
キャンディーとビスケットを持ってきたんだ。
ฉันเอาลูกกวาดกับ คุกกี้มาให้นะ
一緒に食べよう。
จะได้แบ่งกันไงล่ะ แหม
もちろん恋しかったぞ。
นึกแล้วเชียวว่า บอกนึกแย่แล้วช่วยว่าคิดถึงพวกเธอ
あとシビリオビスケットもな。
แล้วก็อยากกินของที่อร่อยด้วย
じゃあ
งั้นไม่เกรงใจนะ
遠慮なくいた。ここは暑いし、
ร้อนจังเลยนะ
これ以上待たされたら外を散歩でもしようと思ってたところよ。
เมื่อกี้ฉันตั้งใจว่าถ้าพวกเธอยังไม่มาจะออกไปเดินเล่นสักหน่อย
外も暑いけどな。
ข้างนอกมันร้อนกว่าเดิมนะ
来る途中大丈夫だったか？
ระหว่างทางทุกคนโอเคหรือเปล่า ก็ราบรื่นดีนะ
正直
บอกตามตรง
こんな来てくれると思ってなかったよ。
ฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะเฮ้ย เราขาดอีก2คนหรือเปล่า อีก2คนน่ะ คนนึงอะไรนะ มาวิกาเปล่า กับอีกคนนึงกับเปตาโน่ที่เราเจอกัน part ที่แล้ว ไม่แต่จริงนะ คือควรจะมาได้ละสอง กับ ผมขอเรียกเดอะกัปตันแล้วกัน ง่ายกว่า เดอะกัปตันไม่น่ามาอยู่แล้ว ถึงแม้เจ้าตัวจะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในนัดลานแหละ
うちの予想じゃ
ในแผนของฉัน
声をかけたうちの3 分の1 が集まれば上々だったからさ。
แค่มีคนมาที่นี่สัก1ใน 3ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะ แล้วเธอชวนทุกคนมาทำไมอ่ะ
他の人があんたをどう見て
ฉันต้องรวบรวมความคิดเห็นและความคาดหวังของทุกคนที่มีต่อเธอนะ
どんな期待を寄せてるか、そういう情報があると
มันจะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างแนวคิดของนามโบราณด้วย
古名を作る時に役立つんだよね。聖書の旅寄りはいつも持ち歩いてるっしょ。
เธอพก บันทึกราตรีศักดิ์สิทธิ์ติดไว้ใช่ไหมล่ะ
ちょっと見せて。
ขอดูหน่อยสิ อ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ふん、進捗は悪くないね。
ความคืบหน้าก็ไม่เร็ว
人数も十分だし
ตอนนี้มีคนมากพอ
始めよっか。
งั้นพวกเรามาเริ่มกันเถอะ
すまない、
โทษทีที่มาช้า
遅くなった。
อ๋อ ลืมไปมีแคสก้าด้วยดีวะ
チャスカも来てくれたんだ。
แคสก้ามาแล้วเหรอเนี่ย
でも
ว่าแต่เธอมาสายเนี่ย
遅刻するなんて珍しいね。
หายากนะเนี่ย
魔物を片付けていたらつい深追いしてしまってな。
ตอนที่กำจัด monster อยู่ข้างนอกฉันก็ไล่ตามมันจนติดลมน่ะ
さっき集落に寄ったんだが、
เมื่อกี้ฉันเพิ่งผ่านเผ่ามาด้วย
左翼の集いを手伝ってくれたと聞いた。
ได้ยินว่าพวก เธอช่วยจัดการปัญหาที่พงปิดผูกผายให้ด้วยนะ
礼を言う。
ขอบคุณ ฮ่า ถึงจะขอบคุณก็ขอบคุณนักเดินทางเถอะ
あたしにはお礼なんかいいからな。あんたが手を貸してくれてなかったら、
ถ้าตอนนั้นฉันไม่ออกลงช่วย
豊穣の国の被害はもっとひどかったはずだ。
ของสรรพสิ่งคงเสียหายหนักอย่างแน่นอน
それにうちの集落は人手が足りてたし、
แต่ตอนนี้พวกเรากำลัง มีกำลังคนมากพอ
手伝いに行くのは当然だろ。
จะมาช่วยเรื่อง ที่เป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้ว พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วเหมือนกัน
ほらほら、そういうのは後にして。
เอาละเอาละ เรื่องรักทางไว้ที่หลังละกัน
みんな揃ったし始めるよ。
ในเมื่อทุกคนมากันครบแล้วงั้นพวกเราเริ่มกันเลยดีกว่า
やってもらうことは至ってシンプル。
ฉันจะพูดซ้ำอีกครั้งนะ
旅人と経験してきたことを
ที่เชิญทุกคนมาที่นี่ก็เพราะอยากให้ทุกคน
聖書の旅寄りの前で話してもらうだけ。
บอกเล่าเรื่องราวที่เคยประสบพบเจอกับนักเดินทางต่อหน้าบันทึกราตรีศักดิ์สิทธิ์
その内容は記録されて
เนื้อหาพวกนี้ถูกบันทึกไว้และเป็นส่วนหนึ่งของนามโบราณ
古名の一部になる。質問ある人。
เอาล่ะ ใครมีคำถาม ไม่มี
よし、
โอเค
じゃあまずは。
งั้นขั้นตอนแรก
ちょっとタンマ、
เดี๋ ยว
さっきの話。
พวกเราตกแล้วไม่ใช่เหรอ
ああ、忘れるところだった。
อ๋อจริงสิ เกือบลืมไปเลยนะเนี่ย
旅人、パイッチ、
นักเดินทาง
終わるまで外してもらっていい？
กับไพจิ ช่วยเราไปก่อนนะ ไม่ใช่คำว่าไพมอนนะไพจิ ก็เรียกตามสำนวนไปงั้นแหละ
なんでだよ。
เอ้ย ทำไมอ่ะ
オイラたちも聞きたいぞ。
พวกเราก็อยากฟังดูเหมือนกันนะเนี่ย
みんなが本当に思ってることを集めるには、
เพราะต้องรวบรวมความคิดแท้จริงที่สุด
本人はいない方が都合いいんだよね。
เลยต้องให้เจ้าตัวหลบไปก่อนนะ
ほら、
ยกตัวอย่างเช่นถ้าพวกเธออยู่ตรงนี้
あんたがここにいると恥ずかしくてモゴモゴしちゃう人もいるでしょ。
บางคนอาจจะไม่กล้าพูดเพราะอายสิ่งที่
そういうのよくあるじゃん。
นั่นซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แหละนะ
確かに。
ก็มีเหตุผล
おいらも
ทุกครั้งที่ใช้เงินหมดฉันก็ไม่กล้าบอกนักแต่
金欠の時はうまいもんが食べたいってなかなか言えなくて、
ฉันก็ไม่กล้าบอกนายว่าฉัน
他の理由を考えたりするな。
ยังอยากจะกินอาหารมื้อใหญ่ปกติฉันหาข้ออ้างอะไรสักอย่างเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันคนละเรื่อง
じ
เฮ้เฮ้
ゃあ、
เอาล่ะ
清少の旅寄りをここに置いて、
หมายความว่าให้เราทิ้ง
外で待ってればいいんだな。
บันทึกราตรีศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่นี่แล้วไปรอแถวนี้ใช่ปะ
うん。まあ、そう長くはかからないと思うから。
แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะพวกเราใช้เวลาไม่นานหรอก ไปงั้นเราไปดีกว่า ไม่เอามาวิกามาด้วยวะ
シロネンの言ってたことはもっともだったけど、
ถึงคำพูดของชิโรนัน จะมีเหตุผลก็เถอะ
あの反応を見る限り、
แต่ดูจากภรรยาของชิลาลีแล้ว
きっとシトラリの提案だったんだろうな。
ต้อง เจ้าตัวต้องเป็นคนเสนอแผนนี้แน่ๆ
丸分かりだったぞ。余計気になってきた。
พอออกมาแล้วก็เริ่มสงสัยขึ้นมาเลยแฮะ
みんなどんな話をするんだろう。もうすぐ古名ができるのか。
ว่าทุกคนจะพูดถึงนายว่าไงอ่ะ อีกไม่นานนายก็จะมีนามโบราณแล้วนะ
ひひ、
เฮ้
おいらまでワクワクしてきたぞ。
ดีใจแทนนายจริงนะเนี่ย
気づけば、ナタに来てもう結構経ってるよな。
เผลอแป๊บเดียว พวกเราก็มาถึงนัดลาน ก็นานพวกเราก็มาถึงนัดลานนานแล้วเหมือนกันนะ ตั้งแต่ที่เราออกเดินทางด้วยกันนี่ก็ผ่านมานานเลยนะก็ผ่านมาตั้ง4 ปีนี่
そうだ
นั่นสิ
な。おいらも清少の旅寄りに何か話したくなってきたぜ。
ถ้าฉันเข้าไปพูดเรื่องนี้กับนายได้คงดีเหมือนกัน
だったら今がチャンスだよ。
บังเอิญจังเลยนะที่บท ที่โอกาสจะมาถึงมันก็มานะ
シロネン、もう終わったのか？
ซิโรเนน เสร็จแล้วเหรอ
とりあえずね。
เรียบร้อยแล้วล่ะ
でも、
แต่ว่า
なんか足りない気がしてさ。
ยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง
パイッチは旅人と一番付き合いの長い仲間なわけだし、
ในฐานะที่เป็นคู่หูที่รู้จักกับ นักเดินทางมานาน
やっぱその評価は欠かせないと思わない？
ไพจิ มีความคิดเห็นเป็นสำคัญมากเลยนะ
ノタ人じゃなくてもいいのか？
แต่ฉันไม่ใช่ชาวนัดหลานนะ
もちろん。
ไม่เป็นไร
旅人の最高の仲間って言ったら、
ในแง่ของคู่หูของนักเดินทางแล้ว
パイッチを置いて他にいないからね。
เธอน่ะเป็นคนสำคัญอยู่แล้วล่ะ
それこそ、大トリにぴったりっしょ。っ
เพราะงั้น ต้องมีคนมาจบเรื่องนี้แหละซึ่งเธอก็เหมาะที่สุด
てことで、
โทษทีนะ
ごめん、ちょっとパイッチ借りてくね。
ขอยืมไพจิไปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ
すぐ終わるから。
แม้ชิโรนจะรับประกาศใช้เวลานานแต่ครั้งนี้ก็ผ่านไปนานพอสมควร
はあ。
ใช้เวลานานกว่าที่คิดแล้วเนี่ย
パイッチがいろいろ話してくれてさ、
ให้ จีให้ข้อมูลเยอะเลย
八神様が最後まで話を聞けるか心配しちゃったよ。
บอกตามตรงนะยังแอบห่วงว่าเทพราตรีจะฟังจบหรือเปล่า
だって、国を6 つも一緒に旅してきたんだよ。
ก็พวกเราเดินทางมาด้วยกันตั้ง6 ประเทศเลยนี่
仕方ないだろ。
แล้วก็4 ปีด้วยนะอย่าลืม
とりあえず、
รับมาสิ
清少の旅寄りを返してく。
บันทึกราตรีศักดิ์สิทธิ์ให้นายก่อน
これからもナタを冒険するときは持ち歩いといて。
เธอ นายน่ะเอาไปใช้ระหว่างเดินทางในลานต่อไปได้เลยแล้ว
古名を作る準備が整ったらまた持ってきてもらうから。
ไว้ถ้าเตรียมการสร้างนามโบราณพร้อมแล้วค่อยเอามาให้ฉันก็แล้วกัน
その時になったら、
เมื่อถึงตอนนั้น
未だかつてない古名を作ってみる。
ฉันก็จะสร้างนามโบราณที่ไม่เคยมีให้กับนาย
この終わりのない戦いに終止符を打つために。
แล้วก็ช่วย นายช่วยทางนัดลานปิดฉากสงครามที่ยาวนานนี้สักที
あん
ครับ จบแล้วครับ แค่นี้แหละครับ อะไรวะ
古名を鋳造する準備ができたら、
เดี๋ยวพอเตรียมการเสร็จแล้ว
しばらく清少の旅寄りを預からせてもらうから、
ฉันจะบันทึกนามราตรีกลับมาจากเธอชั่วคราว
もし記録しておきたい冒険があったら、それまでに済ませといて。
ถ้ามีเรื่องประจนภัยอะไรที่อยากบันทึกไว้ก็รีบทำให้เสร็จซะ
すべてうまくいきますように。
หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ
はあ、うちまで緊張してきた。
เมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันก็ยังรู้สึกประมาทอยู่ดี เอ๊ะ อ๋อนึกว่าเจ้าลิตเติ้ล จบแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูซิดูท่าจบจริงๆว่ะ ไหนดูซิ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรละ อ่ะ เอ๊ะจะจบคลิปมันก็กระไรอยู่นะเนี่ย งั้นเราไป พวกนี้กันก่อนดีกว่า โอเค ก็จะว่าไงดีล่ะ จะเรียกว่าช่วงนี้ผมก็กำลัง อย่างที่ผมบอกไปว่า กำลังอยู่ในช่วงที่เตรียมตัวสำหรับ การฟาร์มแบบจริงๆจังอยู่ เพราะงั้นก็อาจจะ ไม่สามารถ ลงคลิปได้แล้วไม่ใช่ไม่ลงคลิปสิ ตอนนี้คือถ้าผู้ชมคนไหนจะเข้ามาก็ดีครับ แต่นี้คือผมก็ยังไม่เข้าใจว่าตรงนี้มันอะไรเนี่ยทำไม เพราะว่าผมต้องทำภารกิจให้เสร็จ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นภารกิจอะไร แต่ถ้าที่คิดก็ ก็ยาวอยู่นะ
サーフボード貸そうか？
จะว่าผมเป็นคนดอง quest ก็ได้นะ มา อันนี้คือของมาก่อนนะ
こんにちは。
ดูดิ
私はフニ。
โอ้นี่
お兄ちゃんとお姉ちゃんは
ผู้เรียนสุเรียนตัวน้อยเหรอ
竜の赤ちゃん。
ฮะ
俺はトバ。
คุณโทปะ
俺の勘が正しけりゃ
เราไม่ผิด คนนั้นคือ
助っ人ってのはお前たちのことだな。
ผู้ช่วยคนนั้นคือพวกพี่จริงนะ
お、
อะ
よ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ろしく
ก็ดีๆที่รู้จักนะแต่พวกเราผ่านมาเฉยๆอ่ะ
な。でも、オイラたち、ただのえ？
เอ๊ะ
友達を呼んで手伝ってもらうことにしたって、山下おじちゃんが言ってたのに。
แต่คุณลุงสักขะ บอกว่าจะส่งมาช่วยไม่ใช่พวกพี่เหรอ
二人のことじゃないの？
พวกเราพอมีเพื่อนอยู่บ้างนะ แต่ไม่ใช่เพื่อนที่ สาขา
なんかよくわかんないけど、
สังขา ที่ยังไม่รู้รายละเอียดแกเถอะนะแต่ดูเหมือนพวกเธอจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ
勘違いしてるんじゃないか？勘違い？
เข้าใจผิดเหรอ
まずいフニ、
แย่แล้วเหรอฮูนี่
きっと騙されたんだ。
พวกเราต้องถูกหลอกแน่ๆเลย
あのメガネ、
เจ้าคนที่ใส่แว่นนั่นเป็น
やっぱ嘘つきだったんだよ。
นักต้มตุ๋นจริงด้วย
じゃあ、竜の赤ちゃんたちはどうすればいいの？
แล้วเจ้าทุเรียนน้อยจะทำไงล่ะไปล้างให้หมดแล้ว
一旦落ち着いてくれ。
เดี๋ยวใจเย็นก่อน
竜の赤ちゃんがどうしたって言うんだ？
เจ้าทุเรียนน้อยที่พวกเธอพูดถึงมันทำไมอ่ะ
最近、集落が物騒でね。
ช่วงนี้ในเผ่าไม่ค่อยสงบเท่าไหร่
パパの竜に不幸なことがあったんだ。
เกิดเรื่องคู่หูทุเรียนของพ่อหนูน่ะ
その竜は、ナン
มันชื่อว่า
ナって名前で、
นันนะ มีลูกอยู่3 ตัว
赤ちゃん、でも、
แล้ว
その出来事の後に
นั่นจะเกิดเรื่องกับนั้นนะพวกตัวน้อยก็พากันกลัวมากเลยพากันไปซ่อน
赤ちゃんたちが怯えてどこかに行っちゃって。だから
ห่วงมากเลยออกตามหาพวกมันอยู่
私たち心配で探し。お父さんの竜か。
มันเป็นหูคู่หูสุริของพ่อเธอสินะ
お父さんは手伝ってくれないのか？
แล้วทำไม พ่อของเธอไม่ดูแลเองอะ
パパは
พ่อน่ะเป็นอาวุโสของเผ่าน่ะตอนนี้กำลังยุ่งกับการเตรียม
集落で長老のような役を任されてて、
วิถีราตรีหวนคืนอ๋อ
開演の夜の準備をしてるの。すぐに見つけ、
แสดงว่าเนื้อ
くそ、
งั้นผมขอผ่านเร็วๆแล้วกันจะง่ายกว่า
そうカッカすんなって。痕跡をいくつか見つけたから、本当に。
へへ、
อันนี้ผมขอผ่านเร็วๆนะขี้เกียจละ
崖は結構険しいから気を
เพราะว่าอันนี้ผมดูแล้ว อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องก่อนสงครามนัดลาดซึ่ง
竜の赤ちゃんたちは崖の上にいるんだよな。上に行く方法を考えようぜ。
มาทำก็แปลกๆอยู่ โอเค คืออย่างที่ผมบอกผมมารับไว้เฉยๆนะ ไม่ได้คิดจะทำ เพราะมันขึ้นก็นานนมเหมือนกัน จะเป็น quest บาง quest ที่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมอาจจะทำก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ วิสัยทัศน์ของผมแล้วล่ะว่าผมจะทำไหม แต่ช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ แหม คลิปสั้นใช้ได้เลยเนี่ย ประมาณ ก็คือถ้าคิดในเรื่องหลักจริงจะ อะไร
なん
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
だこの音。あっちの橋の方からか？
เหมือน เสียงดังมาจากสะพานตรงนั้นน่ะ ชวับเงียบเงียบเงียบ มา
え、
เอ้ย
なんで急に泣き出したんだ？
ทำไม เด็กคนนั้นถึงร้องไห้อ่ะ
なだめに言ってやった方が良くないか？
และนี่เราไปปลอบใจไหมถ้าเกิดว่าเขา
万が一
ทำเรื่อง
バカなことでもしたら。
คืนนั้นขึ้นมาจริงๆอ่ะ
やめた方がいい。
ปล่อยเจ้าตัวไปเถอะ
火翼の集いの戦士は誇り高く、
นักรบของเผ่าพงพิดานพากันยิงพยองมาตลอด
人のいないところでしか己の弱さをさらけ出さない。
พวกก็จะยอมเผยจุดอ่อนตัวเองแค่ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็นเท่านั้น
たとえ未来の出力者であろうとな。
ต่อให้เป็นผู้ไร้ปีกก็ตาม
おお、
โอ้
チャスカじゃないか。
ชัดกล้าเหรอ แถมฝนตกด้วย
会えて嬉しいよ、
ยินดีที่ได้เจอนะ
旅人パイモン。
นักเดินทางไพมอน
だが挨拶はちょっと遠くに行ってからにしよう。
แต่ก่อนที่จะ ทักทายกัน
コリユールに見つからないようにな。
พวกเราเดินทางไปดีกว่า โอเค
コリユールって
โคลี
あそこの橋にいる女の子のことか？
ที่เธอพูดถึงหมายถึงเด็กผู้หญิงที่อยู่บนสะพานคนนั้นเหรอ
放っておいて本当にいいのかよ。もしあいつが思い詰めて。
นี่เราปล่อยแบบนั้นจะไม่เป็นไรเหรอ ถ้าเจ้าตัวเกิดคิดสั้นขึ้นมาล่ะ
安心しろ。
ไม่ต้องห่วง
賊親のアルパさんが私をここに使わせたのは、
ยังไงผู้ อาวุโสน่ะส่งฉันมาเพื่อป้องกันสถานการณ์แบบนี้แหละ
それを防ぐためだ。もし、まあ、いくら落ち込んでいるとはいえ、
ต่อให้ตอนนี้เจ้าตัวจะเสียใจแค่ไหนแต่เจ้าตัวก็เคยเป็นนักรบที่มุ่ง
コリユールも空を目指していた戦士だ。そんなに脆くはないだろ
ที่ไปแตะท้องฟ้าจิตใจของเจ้าตัวไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น มุ่งไปแตะท้องฟ้าเหรอ
う。ああ。火翼の集いには
ในวงปีกภูผาหน่วยนักบินระดับสูงของหน่วยหนึ่ง
エリート飛行部隊があるんだ。彼らはくくクリュウに乗って空を駆け回る。
พวกเขาจะขี่คูคุริวหรือเปล่าวะไปบนท้องฟ้า
ただ空かける騎士になるには
แต่หากอยากเป็นอัศวินเวหา
かなり高度な技術がいるし、
นอกจากต้องมีทักษะยอดเยี่ยมแล้ว
ククリュウに認めてもらう必要もある。
จะต้องได้รับการยอมรับจาก
試練に合格する者はほんの一握りだ。
ยอมรับด้วย มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถผ่านบททดสอบได้
コリウールは先日の飛行試練のために
โคเรลนะเตรียมตัวสำหรับกา
何年も準備していたんだが、
รทดสอบโบยบินครั้งล่าสุดมาหลายปีแล้วแต่สุดท้ายก็ยังล้มเหลว
失敗に終わった。だからあれほど悲しんでいるんだろう。
เพราะงั้นถึงได้เสียใจขนาดนั้นแหละ งั้นที่เธอบอกว่าผู้ไร้ปีกนั้นหมายถึง
幾度も飛行試練に落ち、
บางครั้งผู้ที่ล้มเหลวในการทดสอบโบยบินหลายครั้งก็ไม่ได้รับการยอมรับ
ククリュウに認めてもらえなかった者は、最終的にやる気を失い、
สุดท้ายก็จะหมดอะไรตายอยาก
空への憧れをも手放す。
และละทิ้งความปรารถนาที่จะบินบนท้องฟ้า
そして二度と挑戦さえしなくなる。
และไม่พยายามท้าทายอีก
そういうものを
ผู้คนเหล่านั้น
出欲者と呼ぶんだ。
จะถูกเรียกว่าผู้ไร้ปีก
そ
เดี๋ยว
れで、
แล้วจะถูกเผ่าขับไล่ไปงั้นเหรอ
最後には部族からの
うん？
ฮะ
そんなはずがないだろう。
มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงแล้ว
貴重な戦士だぞ。
พวกเขาเป็นนักรบที่ล้ำค่าทั้งนั้น
ククリュウは自身の一枚一枚の羽を大切にし、
ใครบินอะไรข้างหนาวะ คูคูเร็วนะ รักขนทุกเส้นของตัวเองแล้วเผ่าก็จะรัก
部族はそこに属する一人一人の民を大切に思う。
ชาวเผ่าทุกคน ว่าแต่ไอ้คูคูริวนั้นได้ยินเสียงกระพือปีกมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเฮ้ย จะจับทำย่างเป็นคูคูริวย่างเลยดีไหมเนี่ย
特にあの戦いがあってからは、
โดยเฉพาะหลังจากที่ผ่าน
若い戦士の一人一人に
รบครั้งใหญ่มาแล้ว นักรบหนุ่มสาวทุกคนต่างก็แบกรับอนาคตของพวกเราไว้
私たちの未来が託されている。ククリュウは皆、
คูคูริวทุกตัว
飛べるようになる前は
เคยตกหน้าผาก่อนที่จะเรียนรู้จะโบยบิน
崖から落ちてしまうものだ。かつての出欲者も
และผู้ที่จะเป็นผู้ไร้ปีกก็อาจจะจุดประกายจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้มาใหม่ได้
いつか再び闘志が燃え上がるかもしれない。それまで静かに見守るのが
ก่อนจะถึงเวลานั้น
私の今の役目だ。
คงต้องเฝ้าดูและดูแลพวกเขาอยู่ห่างๆเงียบๆนั่นน่ะคือสิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้ไงล่ะ
そうか。
งั้นเหรอนี่
早く
ก็หวังว่า
元気になるといいな。
เธอคนนั้นจะกลับมาร่างเริงเร็วๆนะ
しかし、
แต่ฟังจากเสียงผิวปากแล้ว
彼女の口笛は、やはり自信なさげだな。
ดูเหมือนจะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
こんな音じゃククリュウは呼んでも来てくれない。
เสียงแบบนั้นน่ะคงไม่มีคูคูริวตัวไหน ตอบรับการเรียกหรอก ผิวปากเหรออ๋อ
ああ、火翼の集いでは、
คนของ
口笛や角笛を使って
วงปีกผูกผาจะผิวปากและบีบแตร
竜の仲間を呼ぶ。
เพื่อเรียกคู่หูชูเรียนของพวกเขาน่ะ
コリウールもククリュウを呼んで
คูริวก็อยากเรียกคูคูริว
もう一度飛んでみようとしたんだろ
ออกมาเพื่อโบยบินครั้ง
う。しかしククリュウは火翼の集いの戦士たちよりも誇り高い。
แต่ว่าพวกคูคูริวน่ะหยิ่งกว่านักรบของวงปีกพิดาสิ
あんな自信のない音じゃ
เสียงนกหวีดที่ขาดความมั่นใจแบบนั้น
竜の心には響かない。
ทำให้พวกมันประทับใจไม่ได้หรอก
試練に合格できなかった上、
ไม่ผ่านการทดสอบ
ククリュウを呼ぶことさえできないとなると、さらに自信を砕かれてしまうだろう。
แถมยังเรียกคูคูริวมาไม่ได้อีก คือเป็นอย่างนี้ต่อไปความมั่นใจของเจ้าตัวคงได้รับการ
本当に出欲者になってしまうのも時間の問題だ。
กระทบกระเทือนมากขึ้น งั้นก็อยู่ไม่ไกลจากการเป็นผู้ไร้ปีกแล้วล่ะ
なんとかしてあいつを助けられない。
แล้วพวกเราจะพอช่วยเจ้าตัวได้ปะ
気持ちはありがたいが、
ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะ
あいつ飛行技術は悪くないんだ。
จริงๆแล้ว วิมือการบินของเธอไม่ได้แย่อะไรหรอก
ただもう一度羽ばたくためには、
แต่แค่อยากกลับไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง
コリウール自身が心の壁を乗り越えないといけない。
ก็ต้องก้าวผ่านอุปสรรคในใจด้วยตัวเองให้ได้
私は戻って張り込みを続ける。
ฉันจะกลับไปแอบดูใกล้ๆเพื่อป้องกันให้เจ้าตัวทำอะไรโง่
あいつが本当にバカなことをしでかさないようにな。この件が片付いたら、
เดี๋ยวเราเรื่องนี้จบแล้วฉันจะพาพวกเธอไปเดิน
火翼の集いを案内するよ。
เล่นที่วงปีกภูผาเอง แต่ผมเดินไปแล้วนะพี่ จะไหวไหมเนี่ย
あいつやっぱり諦めてないんだ。
ดูเหมือนจะยังไม่ยอมแพ้อีกแล้วเนี่ย
チャスカはコリユール自身で乗り越えなきゃって言ってたけど、
ถึงเชสกาจะบอกว่าเจ้าตัวผ่านมันไปด้วยตัวเองให้ได้ก็เถอะ แต่เป็นแบบนี้ก็ไม่มีวิธีที่ดีเท่าไหร่นะ
このままじゃ何の解決にもならん。
เฮ้ย
偶然でもいいから
ถ้ามีคูคูริว
ククリュウがあいつの目の前に飛んでいってくれれば
บังเอิญมาอยู่ตรงหน้าเขาคงดีนะ อย่างน้อยก็ช่วยฟื้นฟูความมั่นใจได้
自信を。
วิธีนี้ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะ มา รู้แล้วต้องทำอะไร แต่ไม่ทำเนี่ย แต่จริงๆนะผมชอบบรรยากาศใช้ได้เลยเนี่ย ไม่เว้ย ปิดไปก่อน อันนี้คือผมไปรับภารกิจพวกนี้ก่อนนะ เพราะว่า ไม่งั้นคือผมก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ เหลืออะไรวะ อันนี้คือ ขับไล่ สูญหาย ช่วย ประทับร่าง ไปปล่อย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ 3ตัว ขับไล่ อ๋อ แสดงว่า ไม่มีละ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะนี่ก็หมดแล้ว เพราะผมก็รอ คือพวกนี้อย่างที่ผมบอกผมอาจจะไม่ได้อัดนะ พวก quest สีแดงเนี่ย เพราะว่า คือจริงไม่ใช่ว่าผมไม่อยากอัดนะ แต่ผมรู้สึกว่า เนื้อเรื่องมันผมอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นด้วย นี่ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ ผมต้องมานั่งคิดว่าหลังจากนี้ไง Star Rail ก็ไม่มี Genshin ก็หมดแล้ว ตอนนี้ก็คงเหลือแค่โซเลตเดี๋ยวรอสักพักก่อน
こんにちは。
สวัสดี คือว่า
おいらの言ってることわかるのかな。
นี่ มันเข้าใจที่พวกเราพูดปะเนี่ย ดูอ่องๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
なんかぼーっ。
เอ๊ะ
わかってたらごめん
ถ้าจะพูดอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ
何者だ。
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
賊親に向かって無礼だぞ。
ข้าดีไงมาเสียมารยาทกับผู้อาวุโสน่ะ ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอวะ
なるほど。
ท่านหมายความว่า
かしこまりました。
เข้าใจแล้วเหรอครับ
さっきはすまなかったな。
เมื่อกี้ขอโทษเสียมารยาทนะ
君たちが招待された客人だというのなら、
ในเมื่อท่านทั้งสองท่านเป็นแขกผู้ได้รับเชิญมางั้นฉันควรต้อนรับอย่างอบอุ่น
心を込めてもてなそう。自己紹介が遅れたが、
ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะ
私はカホロだ。
ฉันชื่อคาโฮโระ
名園の主の妻子の一人だ。
เป็นหนึ่งในนักบวชของเจ้าแห่งลมราตรี
こちらは現生富流の王族親、
ส่วนนี่คือผู้อาวุโสนี้ โอ้โหเฮกุลิ
偉大なる
ผู้ยิ่งใหญ่เป็นโทพันผู้มีชีวิตของ
トラポポック・チズ・テトル様。我が名園の主の生きるトーテムであらせられる。
ชาวเผ่าเจ้า ลมแห่งราตรี โทเทม
長い名前だな。
ชื่อยาวจังอะขอสั้นๆได้ปะ
普段はみんな
ชาวเผ่าเรามักจะเรียกท่านผู้อาวุโส
トラポ様と呼んでいる。君たちもそう呼ぶといい。
แล้ว พวกคุณจะเรียกเขาแบบนั้นก็ได้นะ วิธีเขาเชิญของมันพิเศษจริงๆนะอ๋อ
ああ、賊親の能力のことだな。
ท่านผู้นี้คงพูดถึงความสามารถของท่านอาวุโสสินะ
なぜそんな能力をお持ちなのか、
ผู้อาวุโสมีชีวิตอยู่มานานหลายร้อยปี
数百年も生きてこられたトラプ様の秘密は
ความลับที่เขากุมเอาไว้นั้นแม้แต่นักบวชอย่างฉันก็ยังอธิบายได้ยาก
妻子をもってしてもわからないのだ。
คุณคงรู้สึกสับสนไม่น้อย
だが一つだけ確かなことがある。
แต่พอมีเรื่องหนึ่งที่ฉันแน่ใจ
トラプ様は君たちに重要なお告げを下した。
ผู้อาวุโสได้มอบ ประ
そこで君たちには試練を受けてほしい。
กาศสิทธิ์ที่สำคัญมากให้กับ คุณทั้งสอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเชิญพวกคุณเข้ารับการทดสอบอย่างหนึ่ง
お次
ประกาศสิทธิ์
試練？
การทดสอบเหรอ
よければ
ถ้าเป็นไปได้
一緒に族長のところへ行ってくれないか。
ขอเชิญท่านทั้งสองไป พบกับหัวหน้าเผ่าของ
きっと私よりも族長の方が
ผมซะหน่อย
君たちの疑問に答えられる。
ถ้าเทียบกับผมแล้ว เขาน่าจะตอบคำถามพวกคุณได้มากกว่า
おお、
โอ้
わかったぞ。
เข้าใจแล้ว
準備ができたら
ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว
声をかけてくれ。
งั้นก็ตามผมมาได้เลย
このオーベンを使えば
ใช้สิ่ง
族長のいる黒曜石の斎場にすぐたどり着ける。
ทอผ้านี้จะไปถึง บุญบูชาแท่นบูชาออกซิเดียนที่หัวหน้าเผ่าอยู่ได้เลย
驚くことはない。
ไม่ต้องตกใจ
これは我々の部族が使っている
นี่นะเป็นหนึ่งใน สารลึกลับมากมายที่เผ่าเราใช้กันนะ
数多くある秘術の
เรียบร้อยครับ มาอีกอันหนึ่งก็ ครบแล้วเพราะว่านี่ก็เผ่า ห้าเผ่าเหรอ เดี๋ยวนะห้าเผ่า อ๋อใช่ เพราะว่าตอนนี้คืออันนี้คือเผ่า เพราะว่าเผ่าของสรรพสิ่งยังไม่โผล่มา เดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวผมขอไปเปิดก่อนนะ มา อันนี้คือผมไม่ได้อันนี้คือผมมาตั้งนาน ผมอาจจะเปิด เพราะว่าผมก็อยากรู้ตรงนี้เหมือนกัน ต้องขออภัยจริงนะครับผมมา พวกที่นอนเกลื่อนงี้ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นอนเกลื่อน เพราะว่า ผมมาตรงนี้แล้วมันมีมังกรพ่นไฟ แล้วผมก็ไม่ได้ตามมัน แต่จริงนะ ตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าอนาคตนะ ตัวละครที่สามารถเล่นได้ เอาฝั่งของฟาทุยนะ ก็คงน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็ เพราะว่าตอนนี้คือก็หมดแล้วนะเท่าที่ผมคิดออกเนี่ย เพราะว่า เดอะกัปตันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ ชายเป็นหนึ่ง ในบรรดาผู้บริหารทุกคนเนี่ย ตอนนี้ชายเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นที่เรา อันนี้เฉยๆ เป็นฟาทุยคนเดียวเท่านั้น เข้าใจ ขอแป๊บหนึ่ง แบบเงียบ มา ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง พวกคุณก็หล่นลงมายังชั้นใต้ดิน แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ ไพมอนอ่ะไม่เป็นไรแค่สำลักหน่อยไม่คิดว่าที่นี่จะพังยับเยิน ดูเหมือนว่าลิตเติ้ลจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะค่อยชั่ว เมื่อกี้เจ้ามังกรชั่วร้ายคงบินหนีไปแล้วจริงๆนั่นแหละน่าโมโหชะมัดเลยนะทำไมต้องเอาเดี๋ยวจ้องเล่นพวกเราด้วย ตอนเป็นมังกรผู้เฝ้าสมบัติในเทพนิยายถ้าพวกเราหยิบอะไรสมบัติอะไรก็ว่าไปอย่างนี่พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมพอที่ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรหยิบมาเถอะนั่นสิถ้าไม่ใช่เพราะมันเราคงไม่เข้ามาในนี้หรอก นี่ลิตเติ้ลเจออะไรเข้าอ่ะ เฮ้ยข้างล่างนี้มีม้วนซ่อนอยู่ด้วยอ่ะเป็นปึกเลยอ่ะรีบดูเข้า โอ้โหนักเดินทางในนั้นไม่รู้สึกว่ามาถึงที่นี่ได้ ช่างมันแล้วกัน มันจะเป็นบันทึกของนักเดินทางบางคนทำหล่นไว้นะ เมืองวันที่ถูกมังกรชั่วร้าย ยึดเป็นรังนั่นเหรอหมายถึงเมืองที่อยู่ตรงหน้าพวกเราปะเนี่ย บนนี้ บนนี้บอกว่ามีนักเดินทางหลายคนเข้าไปแล้วสูญหายไปดูเหมือนเจ้ามังกรร้ายจะทำร้ายคนไปหน่อย เมืองวาลานี้โอ้นะชื่อแปลก คดีมันก่อนน่าจริงอยากเจอแล้ว อ่ะ อันนี้คือผมขอข้ามเลยนะ เพราะว่าผม หยดแห่งการหวนคืนเหรอ โอเคครับ มา อันนี้เป็น quest ที่ น่าจะไม่ใช่ quest หลักหรือเปล่า นักเดินทางพูดหลงเข้าไปในเมืองเท่าฐานบทที่1ก็ เอาง่ายตอนนี้ผมมาเปิดทุกอย่างเท่าที่ผมจะเปิดได้ละ
落ちちゃったよ。早く拾って。
ชึบ โอเค ที่เปิดเพียบเลยเว้ยสนุกและงานนี้ อ่ะประมาณนี้แหละผม
落ちてないといいんだけど。
คงไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ผมก็เปิด ได้แล้วนะ อ่ะ ก็คือหลังจากเนี้ยอ่ะ หลังจากนี้นะผมคงคิดว่าผมน่าจะ ไป อัด เกมโปรเจกต์เกมเก่าเล่นใหม่ของผมสักทีคือดันกอนลำปะสักทีนะ เพราะผมทิ้งช่วงกับดันกอนลำปะไปนานโหโหเลยล่ะ ก็ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแหละเพราะตอนนี้ ฮอนไค สตาร์ริว เนื้อเรื่องก็ไม่มี อ่ะ โซเลตผมก็จะไม่เล่นจน ผมอ่ะถึงผมจะเล่นไปตอนนี้ผมก็ข้ามบทไปแล้ว อ่ะ
ぽよよーん。
เพราะตอนนี้ผมกำลังเข้าบท3
とっとっと。
เพิ่งจบบท2ไปกำลังเข้าบท3เพราะงั้น ผมคิดว่าก็คงเหมือนกับ Star Rail แล้วก็ Genshin แหละที่อาจจะไปอัดบทที่5เลย ก็คือเอาง่ายช่วงต้น ตั้งแต่1ถึง ตั้งแต่ที่ผ่านมาผมไม่ได้ไปอัดแน่ๆล่ะอ่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรแล้วครับก็ต้องขออภัยที่ท่านผู้ชม อาจจะคิดว่าผม เลยเถิดไปอะไรก็ไม่รู้นักหนาก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะจริงผมก็ไม่คิดว่าเนื้อเรื่องมันจะสั้นอะไรขนาดนั้นก็เช่นเคย หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วผมก็มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเกมอะไรทำในเกมนั้นจะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมาเพื่อนก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ